สวัสดีครับ พบกับช่อง เจ เจ เอ็น บี Young อีกครั้ง วันนี้มีภารกิจแล้วครับ ลูกค้าสั่งเสา ห้าสิบ ต้น ว้าว ส่งที่กลุ่มโคก วันนี้ก็ขึ้นของเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นมาอีกสักยี่สิบต้นก็น่าจะพอ ดูอีแก่ของเราครับวันนี้ ว้าว สตาร์ทติดมั่ง ไม่ติดมั่ง สามารถไปส่งของได้อยู่เหมือนกันนะครับ เสานะครับ คุณภาพนะครับ ลูกค้าสั่งไว้เยอะ เรามีทั้งเสา มีทั้งรองนะครับ รองมะนาว แบบเสา แบบมีตีนหรือไม่มีตีน สามารถจัดส่งได้หมดเลยครับ หรือจะสั่งซื้อสั่งจองไว้ได้ครับ รับประกันความแข็งแรง ไม่แตกไม่ร้าวแน่นอนเฮ้ย สภาพเป็นไงเนาะยางนี่ ไหวไหม น่าจะได้อยู่เนาะ กลุ่มโคกไม่ไกลมากวันนี้ แหนบติดเลย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า เอ บี เอส ยังทำงานหรือเปล่าไม่รู้นี่ นู่นอีกคันครับ แก่ แก่เหมือนกัน ไดพังครับ ไดสตาร์ทพัง นะครับลองเยอะเลยนะครับ รอไว้เยอะเลยไว้บริการลูกค้า โอ้วันนี้แดดจัดเหมือนกันครับร้อน สนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ สนใจสั่งซื้อได้ครับหรือสั่งจอง มีขนาด ลองมีหลายขนาดนะครับมีทั้ง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็เก้าสิบ แล้วก็เมตรยี่นะครับแล้วก็เมตรห้า สั่งได้เลยครับทั้งพวงทั้งตัน แบบมีตูดไม่มีตูด สามารถสั่งได้เลย เดี๋ยวรอคนขับรถอยู่ เดี๋ยวจะไปเจอกันตอน ลงงานอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะส่ง หรือถ่ายถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศนะครับเขียวขจีรอบด้าน หน้าฝน กำลังปลูกข้าวโพด ไดพังนะครับอันนี้สตาร์ทไม่ติด ต้องมารื้อไดมาดูว่าไดเป็นไร อีกรอบหนึ่ง ตากระลานมาแล้ว เดี๋ยวไปลงหน้างานอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับลงของเรียบร้อยแล้ว ห้าสิบสองต้น เสาไม่มีตีน ตัวค้ำอีกสองแล้วก็ หน้าห้าสอง รวมเป็นห้าสิบห้า หอบกินเลยครับ ส่งงานเรียบร้อย ส่งถึงที่ โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าสั่งจองได้ก็ศูนย์ แปด หก ห้า สาม สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้าสามารถโทรสั่งจองได้ตลอด ขอบคุณครับ